วิธีการโกงรถมือ 2 EP 1 ก่อนซื้อรถมือ 2 ระวังให้ดี วันนี้มียังไงบ้างไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเลซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการโกงรถมือ2นะครับท่านเพื่อนสมาชิกท่านไหนกำลังซื้อรถมือ2อยู่นะครับระวังให้ดีนะครับว่าอาจจะโดนโกงด้วยวิธีนี้ก็ได้วันนี้เป็น EP ที่1นะครับแต่ว่าเบื้องต้นขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าส่วนใหญ่ถ้าอยู่ตามเต็นท์นะครับเต็นท์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเต็นท์มาตรฐานนะครับเหตุการณ์การโกงลูกค้าก็จะไม่ค่อยมีแน่นอนนะครับแต่ว่านะฮะเราก็อาจจะต้องระวังนะครับเพราะรถมือ2มาจากหลายแหล่งนะครับไม่เฉพาะเต็นท์ดีๆเท่านั้นนะครับบางทีก็อาจจะไปเจอเต็นท์ที่ไม่ดีนะครับวันนี้เป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงแต่ละประเด็นนะครับพามาเริ่มต้นวันนี้นะฮะวันนี้กันซิ่งจะเป็น EP 1 เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการโกงรถมือ2นะครับวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสภาพของรถเป็นหลักเลยนะครับสภาพของรถเป็นหลักเนี่ยนี่คือจุดแรกเลยนะครับสำหรับรถมือ2นะที่เขาจะโกงเพื่อนสมาชิกนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของเรื่องของสเปคนะฮะโกงสเปคอันนี้คือ basic นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าระดับสูงขึ้นไปนะครับอาจจะเจอรถชนรถคว่ำนะฮะรถจำนำรถสวมทะเบียนอะไรมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าน่ากลัวทั้งหมดเลยแต่สิ่งจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นนะครับเริ่มต้นจากที่ประเด็นง่ายที่สุดนะครับที่ส่วนใหญ่นะฮะจะโกงกันก็เกี่ยวกับเรื่องของสเปคนะฮะ เรื่องของสเปคเนี่ยก็คือตัวท็อปกับตัวเริ่มต้น ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับเข้าไปทำเต็นท์นะครับหรือเข้าไปซื้อรถมือสองตามข้างทางเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะคนส่วนใหญ่ที่เขาขายกันนะครับเขาจะบอกอาจจะบอกว่าตัวท็อปทุกตัวนะฮะโหเดินเข้าไปที่เจอแต่ตัวท็อปทั้งหมดเลยอันนี้คือ basic ของการโกงเรื่องของสภาพรถเรื่องของสเปครถนะครับถามว่าประเด็นนี้นะฮะมันเกิดความเสียหายกับคนซื้อยังไงนะครับเพราะว่าตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นนะราคาจริงต่างกันเป็นแสนนะฮะเพื่อนๆสมาชิกตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นต่างกันเป็นแสนนะครับบางทีสเปคไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับคือตัวเริ่มต้นเนี่ยสเปคเขาจะน้อยนะฮะแต่คนขายเนี่ยบอกว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับคนซื้อก็เชื่อนะครับมูลค่าที่แท้จริงก็เลยแตกต่างกันอันนี้ถือว่าเป็นจุดเสียหายนะครับแต่ถ้าเข้าไปตามเต็นท์ที่ดีๆจริงๆนะครับเต็นท์มาตรฐานจริงๆส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะบอกคุณลูกค้าชัดเจนนะครับว่าตัวนี้คือตัวท็อปตัวนี้คือตัวรองท็อปนะครับตัวนี้คือตัวเริ่มต้นตัวนี้คือตัวตกแต่งพิเศษนะครับมันจะแยกเอาไว้ต่างหากเลยแล้วก็ทางด้านของ rate ราคานะครับก็จะค่อนข้างชัดเจนรถก็จะค่อนข้างสวยนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกเวลาไปดูรถตามเต็นท์นะครับเราก็ควรจะทราบนะฮะว่ารุ่นที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันคือรุ่นอะไรนะครับดูในโบชัวตอนที่เป็นป้ายแดงก่อนได้ก็ดีนะครับพอยกตัวอย่างนะอย่างเช่น Isuzu D-Max อย่างนี้นะฮะมีรุ่นซอยรุ่นย่อยอยู่40กว่ารุ่นนะฮะ ตัวไหนตัวท็อปตัวไหนตัวเริ่มต้นตัวไหนตัวตกแต่งพิเศษอย่างน้อยเพื่อนสมาชิกต้องรู้ต้องทราบบ้างนะครับทีนี้มาดูจุดที่2นะฮะจุดที่2ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะฮะก็คือรถอุบัติเหตุ รถอุบัติเหตุนะครับในวันนี้กันซิ่งขออนุญาตแบ่งเป็น2ระดับนะครับก็คือรถอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับกับรถอุบัติเหตุเยอะนะฮะส่วนประเด็นเนี้ยขออนุญาตเล่าประเด็นน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ คือส่วนใหญ่นะครับเราจะไปเจอนะฮะรถอุบัติเหตุประมาณว่านะครับจิ้มหน้ามาจิ้มหลังมานะครับทำสีกันชนมาอะไรประมาณเนี้ยนี่คือเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยก็คือว่านะครับอาจจะมีรอยขีดข่วนนะครับรอยชนรอยอะไรก็ช่างมันนะครับชนกระจกแตกมานะฮะชนไฟหน้าแตกมาอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือเบสิกนะครับแต่ว่าไม่ส่งผลเสียกับตัวรถนะครับเพราะว่าการชนนี้ไม่ถึงโครงสร้างนะครับอันนี้ต้องถือว่ารับได้นะฮะหลายๆเต็นท์บางทีเขาก็บอกเพื่อนสมาชิกนะครับหรือบางเต็นท์ก็ไม่บอกอันนี้ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางทีเราอยู่ที่ตาเราดูนะครับถ้าใครดูไม่เป็นนะฮะหรือไม่รู้ว่าดูยังไงนะฮะแนะนำว่าควรจะพาคนที่ดูเป็นไปดูด้วยนะครับสำหรับการซื้อรถมือสองนะแต่เลเวลนี้นะฮะถือว่าพอรับได้นะครับแต่นี้อุบัติเหตุเลเวลถัดมานะครับเลเวลกลางๆนะครับก็คือการชนไปจนถึงโครงสร้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดชนหน้ามานะชนหน้านะครับจนถึงคานอะไรประมาณนี้จนถึงเครื่องนะครับอันนี้บางเหตุการณ์ก็ถือว่ายังรับได้อยู่นะครับถ้าคนขายบอกเรานะถ้าคนขายบอกเรานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเรารับสภาพนี้ได้นะเขาตกแต่งมาสวยงามแล้วนะครับซ่อมมาอย่างดีและเรารับได้อันนี้ก็โอเคนะครับถ้าสมมตินะเราซื้อเงินสดนะครับราคาถูกมากเลยนะครับเดิมทีขาย 200,000 อย่างเงี้ยแต่ซื้อได้แค่แสนเดียวนะครับรถเคยชนหน้าจิ้มหน้ามานะครับแต่ว่าเขาซ่อมให้สวยงามเลยมาตรฐานแบบเนียบๆเลยนะครับอันนี้ก็พอรับได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะคุยแล้วกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะการชนหนักขนาดนี้นะครับถ้าดูแล้วนะครับมันไม่ดีก็อย่าซื้อมาขับนะครับและส่วนใหญ่ก็ซิ่งไม่แนะนำเลยนะการชนจนถึงโครงสร้างนะครับไม่แนะนำให้ซื้อมาขับเลยนะครับนอกจากเพื่อนๆสมาชิกจะรับสภาพได้จริงๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่2นะครับที่คนขายรถมือ2จะไม่ค่อยบอกเรานะครับก็คือรถอุบัติเหตุนั่นเองนะครับส่วนกรณีที่3ก็คือรถอุบัติเหตุหนักเพื่อนสมาชิกครับหนักคือชนิดว่าพลิกคว่ำมานะฮะชนมานี่โอ้โหเรียกว่าเป็นซากได้เลยนะครับในกรณีที่3นี้กันซิ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นกรณีที่รับไม่ได้นะครับแล้วรับไม่ได้ในที่นี้นะฮะ ผมขออนุญาตรวมเข้าไปเป็นกลุ่มถัดไปเลยนะครับในกลุ่มที่3ถ้ารถอุบัติเหตุรุนแรงนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับรุนแรงมากๆเนี่ยแล้วมาซ่อมขายนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียกรถประเภทนี้ว่ารถย้อมแมว รถย้อมแมวเนี่ยถือว่าเป็นรถที่กันเรสซิ่งก็ถือว่าสภาพรับไม่ค่อยได้นะครับและส่วนใหญ่นะคนที่เอารถแบบนี้มาซ่อมขายนะครับเขาไม่ค่อยบอกเราหรอกครับเขาอาจจะบอกว่าอุบัติเหตุมานิดนึงนะแต่ที่ไหนได้โอ้โหรถเป็นซากมาเลยนะครับแล้วมาซ่อมจากซากนะมากลายเป็นรถที่เราขับนะครับรถย้อมแมวเนี่ยหนีได้ให้หนีเลยนะครับเพราะว่าสมรรถนะของตัวรถเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะก็จะหายไปเยอะน่าดูนะครับเพราะว่าช่างซ่อมนะฮะช่างข้างนอกซ่อมเนี่ยไม่มีทางดีเท่ากับผลิตมาจากโรงงานแน่นอนนะครับรถย้อมแมวเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะฮะถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่ๆหน่อยนะครับเป็นคนขายที่มีแบบจรรยาบรรณดีๆนะครับรถอย่างเงี้ยเขาไม่เอามาขายแน่นอนนะครับรถย้อมแมวเนี่ยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับรถขายได้กำไรอยู่แล้วนะฮะเอารถดีๆมาขายดีกว่ารถย้อมแมวอาจจะกำไรเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าชื่อเสียงก็เสียเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เอามานะครับแต่ว่าในวงจรของรถยนต์มือสองยังมีอยู่นะครับอันนี้จำเป็นมากๆเพื่อสมาชิกเวลาจะซื้อรถต้องหาคนดูรถเป็นมาช่วยดูนะครับรถย้อมแมวอุบัติเหตุหนักไม่แนะนำทุกกรณีนะครับอันนี้เป็นเลเวลที่3นะครับทีนี้มาถึงเลเวลที่4เลเวลที่4นะครับหนักขึ้นไปอีกนะครับก็คือรถตัดต่อสวมซากวงเล็บมีด้วยนะฮะจำนำ สำหรับรถในชนิดว่าตัดต่อสวมซากมานะครับก็คล้ายๆรถย้อมแมวนี่แหละครับแต่พวกนี้ฉลาดหน่อยนะฮะก็คือไม่ซ่อมเลยนะฮะเพื่อนๆสมาชิกคือเขาจะไปซื้อรถอุบัติเหตุมานะครับแล้วเก็บไว้เฉพาะตัวเลขตัวถังตัวเลขเครื่องนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนเท่านั้นนะถามว่าทำไมเขาถึงเอาเท่านั้นนะเพราะว่าเขาจะไปขโมยรถมาเพื่อนสมาชิกไปขโมยรถสวยๆมาสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตัดเอาตัวเลขนี่แหละครับไอ้ตัวเลขที่เขามีอยู่นะไปแปะไอ้คันที่สวยนะ นี่คือแง่ในแง่นี้คือรถโจรกรรมมาเลยนะครับเพื่อนสมาชิกขโมยรถมาขายเราเลยนี่แหละครับรถตัดต่อถือว่าเป็นเลเวลที่สูงสุดแบบมากๆแล้วถ้าเกิดคนดูไม่เป็นจริงๆดูไม่ได้จริงๆนะฮะโอ้โหซวยเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ถ้าคนดูเป็นนะเขาดูแป๊บเดียวก็เป็นนะครับเพราะว่ารอยตัดต่อต่อยังไงก็ไม่เนียนนะครับทำยังไงก็ไม่เนียนแน่นอนนะครับสำหรับรถประเภทตัดต่ออันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าใครดูไม่เป็นนะจำเป็นจะต้องหาคนไปช่วยดูนะครับจ้างไปนะครับช่างแถวบ้านนะสัก1,000 2,000นะครับดีกว่าเราจะไปเจอรถไม่ดีนะครับหรือแม้แต่นะฮะเข้าเต็นท์ดีๆมาตรฐานดีๆไปเลยนะครับอาจจะแพงกว่าท้องตลาดสักหน่อยแต่เขาไม่หลอกเราอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับได้รถดีรถสวยรถตัดต่อเดี๋ยววันหลังเราจะมาเจาะลึกเข้าไปดูอีกนะครับว่าจริงๆรถตัดต่อเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่จริงๆมีวงเล็บด้วยนะฮะว่าจำนำนะครับบางทีเขาก็ไม่ได้ไปขโมยตามท้องถนนแล้วครับบางทีเขาเอารถพวกรถจำนำนะครับพวกที่เขาเป็นหนี้เป็นสินนะครับแล้วแบบกลัวจะโดนยึดอ่ะเขาเอาไปจำนำนะครับแล้วบางทีพวกโจรนะฮะเขาก็เอารถพวกจำนำนี่แหละมาตัดต่อนะครับเอาเลขตัวถังคันใหม่แปะเข้าไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับส่วนรถจำนำกับรถโจรกรรมเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแต่รถจำนำจะมีอะไรพิเศษกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ มาดูรีวิวถัดมานะครับเรซิ่งขออนุญาตพูดถึงประเด็นของรถจำนำ รถจำนำไม่ใช่จำนำทะเบียนนะเพื่อนๆสมาชิกอันนี้มันจำนำแต่เฉพาะรถอย่างเดียวนะครับทะเบียนอะไรไม่มีทั้งสิ้นเลยนะครับรถจำนำจริงๆเพิ่งออกข่าวไปนะฮะไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เหลือจะเชื่อนะครับนี่เป็นวิวัฒนาการใหม่เลยนะครับของโจรบ้านเรานะครับ ก็คือนะฮะทั้งเต็นท์เพื่อนสมาชิกเชื่อไหมทั้งเต็นท์มีแต่รถจำนำทั้งเต็นท์เลยนะครับโอ้โหเหลือจะเชื่อนะฮะข่าวออกไม่นานนี้เองนะครับแล้วไปหลอกขายนะฮะไปหลอกขายได้เฉยนะฮะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ารถจำนำเนี่ยเขาทำยังไงนะครับจริงๆเขาก็ขายไปเป็นรถเป็นคันๆนี่แหละครับถ้าใครซื้อไปได้รับสภาพได้ก็ซื้อขายกันได้นะครับรถจำนำก็ขายกันไปขับกันไปหนีตำรวจกันไปนะครับคิดซะว่าตัวเองเป็นโจรนะครับว่าอย่างนั้นนะครับหนีตำรวจได้ก็รอดนะครับแต่กันซิ่งไม่แนะนำนะครับเพื่อนๆสมาชิกอย่าซื้อรถหลุดจำนำมาใช้เด็ดขาดนะครับอันตรายนะครับแต่ว่าทีนี้มันจะมีเต็นท์บางเต็นท์นะครับที่เอารถหลุดจำนำแหละนะครับมาตั้งหน้าเต็นท์นะครับแล้วทำทีว่ารถคันนี้ นะฮะสามารถจะผ่อนได้ นะครับเพื่อนๆสมาชิกไปเจอคันนี้โอ้โหสวยจังเลยราคาถูกจังเลยผ่อนได้ไหมนะครับเขาจะทำเรื่องผ่อนให้นะครับแต่เขาจะทำให้มันไม่ผ่านนะฟังดูแปลกๆนะครับถามว่าเขาทำทำไมเขากินเงินจองลูกค้านั่นแหละครับไอ้รถคันนี้จอดทั้งเต็นท์นี่แหละครับตั้งไว้เพื่อที่จะกินเงินจองโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับวิวัฒนาการใหม่ของเต็นท์โจรนะฮะโดนตำรวจจับไปเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับแล้วระวังให้ดีนะฮะต้องดูเอกสารให้ชัดเจนเพื่อนสมาชิกเอาเอกสารมาดูให้ชัดเจนนะครับจัดไฟแนนซ์ต้องเป็นธนาคารมาเซ็นให้เพื่อนๆสมาชิกเท่านั้นนะครับเห็นใส่เสื้อธนาคารมาเราถึงไว้ใจได้นะครับแต่ถ้าเขาเซ็นของเขาเองนะฮะระวังให้ดีนะครับโดนกินเงินจองไปนะครับ 5,000 10,000 เขานั่งกินเงินเท่านี้เขาอิ่มแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการการโกงของรถมือสองนะครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเต็นท์รถทุกเต็นท์ทำนะครับเต็นท์ส่วนใหญ่เขาไม่ทำนะครับก็จะมีเฉพาะบางเจ้าเท่านั้นนะครับอาจจะขายข้างถนนก็มีนะครับจะขายเป็นเต็นท์บ้างก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับนี้นะครับก็เป็นวงจรของรถมือสองนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าเกิดเขาจะโกงสภาพรถเขาจะโกงกันแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็น EP แรกนะเดี๋ยวกระซิ่งจะพามาดู EP ที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆฝากติดตามไว้รอเลยแล้วกันนะครับแต่วันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ